ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของพ่อจ่อยนะครับเพราะว่า พ่อจ่อยได้โทรหาด่วนนะครับบอกว่า มีข่าวด่วนจะแจ้งนะครับข่าวด่วนยังไงพ่อจ่อยบอกว่าเมื่อคืนฝันดีมากๆนะครับเนาะฝันเป็นตัวเลขเป็นตัวเลยนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้รับข่าวสารใหม่ๆของทางช่องนะครับเนาะโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะฮะไปสอบถามแนวทางของพ่อจ่อยว่า ทำไมพ่อจ่อยถึงเรียกหาทางช่องด่วนมีอะไรเด็ดๆมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านหรือเปล่านะครับเนาะโอเคครับเดี๋ยวไปรับชมรับฟังกันครับ อืม
อยู่ลงไปบางงานนึงมายืนท่าอยู่ไหม
ฮะ
สิบสิบเก้าลงเหมือนกันสิบเก้าถอยเหมือนกัน
อื้อ จุดบั้งไฟ
เออบังไฟขึ้นสูงมันว่าสิบเก้าถอยไหม
บั้งไฟใหญ่นี่บ่ค่ะ
บังไฟไงนี่แล้ว
อืม
โอ
เพิ่น้บอกพ่อว่าสิบเก้าถอย
เออ
โอ้เป็นปัญหาอีกแล้วพี่น้อง
สิบเก้าถอยสิบเก้าถอยยังไงสิเนาะ
อืม
บังไฟขึ้นสูงนี่มันสิได้สิบเก้านี่มันก็เปลี่ยนไปว่าได้สิบเก้าถอยยังสิถอยลงอีกยังต่ำกว่าเก่าอีก
ต่ำกว่าเก่าอีก
อืม
เอ้าหมายหมายถึงมาจังไดบัดนี้พ่อ
ห่วยสำหรับสิบเก้าถอยมันสิบแปดเท่านั้นละ
สิบแปดแล้วพ่อเนาะ
ตัวเดียวโคโลล้นแล้ว
อืม
อืม
ขันว่าซื้อสิบเก้า
โอ้สิบ
โอ้บอกตัวเดียวโคโล
สิบเก้าถอย
แต่ว่าเขาสิเสียมันได้เพราะผู้มันมาบอก
<laughs> นับปัญหา
เออ
เพิ่นเคยมาบอกบ่พ่อผู้นี้
บ่บ่
มาใหม่อีกแล้ว
บ่ใส่
พอใช่
ผู้ชาย
เอาก็คืออยู่ได้ล่ะพ่อมาใหม่ๆนี่
อ่าสองสองคือเก่าเลย
สองแบบไหนพ่อ
สองคนคือเก่าเลย
ผู้ชายสองคน
อ่า ปลาก็สอง
เออ
เนี่ย มันก็แปลกดีแปลกดี
รอบแรกพ่อฝันว่าจังไดตั้งแต่ว่าได้ปลา
อืม
รอบแรกย่าเอาปลามาให้สองตัว
ครับ
เอาปลามาให้สองตัวแต่ว่าเป็นปลาข้อถึงข้อใหญ่ดิเป็นปลาข้อน้อยดิ
พ่อบอกไง
ปลาข้อตัวใหญ่ตัวแข็งนี่
อื
อืม
มันปลาดุกตัวท่อแขนปุ่งนี่เอามาเทื่อนกันไว้
ม
ครับ
เอาเอาว่าขึ้นที่ปลาคอหันนะ
ค่ะ
ผู้ใด ผู้ใดตีได้ได้รถเลขตัวไหนนี่แหละเลขเยอะของยายนี่แหละวันนี้ไปใส่ดอกเลข ยืนยันนอนยันนะว่าถือถือเลข กับพันว่าจุดลงไปนี่ ไว้ ถือรถเลขถือ
บัดนี้ว่าสิบเก้าถอยนี่ที่ฝันเมื่อคืนนี่บ่ค่ะ
เออสิบเก้าถอยเลยมันว่าสิบเก้าถอยเลยป้าดบังไฟขึ้นสูงสิบเก้าถอยยังได้เช่นดอก
สิบเก้าถอยก็สิบ่เป็นสิบแปดบ่พ่อ
ยังว่าอยู่นี่ล่ะก็ยังว่าบ่เมื่อวานนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้
ตัวไหนพ่อ
เจ็ดสอง
<laughs> มัน
โอ้ย
มันเต็มบ่พ่อมัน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 หมดบ่พ่อ
ขายดีบ่พ่อตัวนี้
ขายดีอะ
วางเกี่ยงแข็งคือบ่มีจักตัว
เจ็ดสองอ่ะ
เจ็ดสอง
โอ้ตัวพ่อมักซ้ำเนาะ
อืม
เกี่ยงคึก
ตัวเน้นเลยได้อพ่อเนาะเจ็ด
อืม
อืม
สองเจ็ดสามสองสามเนี่ย
สองสามแล้วพ่อเน้นมือนั่น
ครับ
อืม
เจ็ดสองเจ็ดสามสองสาม
นั่นละตัว
ตัวเน้นเด้พ่อไปซื้อนี่
นั่นละตัวมักที่สุดเลยเรียก
สองสามเนี่ย
อืม
โอ้
ของเมื่อคืนก็สองอีกไหม
ครับ
มันยังว่าให้ลดลงมันก็ลดลงมันก็แม่นตัวพี่แล้วเลข
ตัวใดพ่อสิบแปด
ตัวสองสามนี่แล้วคันมันลดคันมันมาบอกคันมันกึ่งกึ่งมันเป็นมันแบบว่าสิบเก้าถอยจังสินะ
อืม
สิบเก้าถอยมันก็ต้องเป็นสิบแปด
ครับ
อืม
เออคันมันมาบอกอีหลีคันมันคันมันเก่งอีหลีวะ
มั่นใจไหมพ่อไอ้ตัวสิบเก้าถอยเนี่ยครับ
ว่ามันก็มั่นใจแล้วมันตัวเดียวนึงเนาะ
ครับ
อืม
ของของมันว่าสิบเก้าถอยมันก็เป็นสิบแปดทั้งตัว
โอ
สิบแปด
คันมั้นบ่ล่วงเฮาคันมันบ่ออกสิบเก้า
อืม
แม่นบ่ซั่น
ค่ะ
เอากูบ่เรียนเมื่อกี้ลงไปซื้อเนาะกูบอกถือแล้วมันก็บ่ซื้อปฏิว่าอีกยากอีก
ครับ
อืม
มันมันเฮาก็ตั้งหลายอย่างไว้หลายอย่างหลายแนวมันว่าบังไฟจูดขึ้นไปแล้วมันก็เย็นอยู่เนาะคนสองคนมันว่าสิบเก้าถอยว่าซั่นขึ้นสูงไหมป๊าดเป็นไปบ่ได้ดอกสิบเก้าถอยซั่นดอก
เก้าถอย สิบแปดสิบเก้านี่
สิบเก้าถอย
สิบเก้านี่คือสิบ่แมนพ่อเพิ่นบอกให้ถอยเนาะ
อืม
ต้องเป็นสิบแปด
เพราะว่าเพิ่นพ่อจ่อยก็มักคือเก่าล่ะเลขสามคู่คือเก่าล่ะมักสามคู่คือเก่า
อืม
เจ็ดสองเจ็ดสามสองสามนี่นะพ่อเนาะ
อืม
ไม่เปลี่ยนแปลง
หนึ่งสองสามเด้อผู้ใดอยากซื้อเลขสามตัว
หืม
หนึ่งสองสามรถใส่หนึ่งสองสามรถ
หนึ่ง
มาอีกมาใหม่บ่พ่อ
บ่แต่ว่าแต่ว่าเอาหลักหลักใส่
นี่ไงเพิ่มตัวหนึ่ง เลขสองสามนี่ให้เอาหนึ่ง
อืม
เออเอาหนึ่งใส่
ใส่ เลขสามตัว
เออเลขสามตัวเอาหนึ่งใส่คันผู้มัก
อืม อืมหนึ่งสองสามก็เคยออกอยู่เด้
เอาบ่เคยออก
แต่ว่าหลายปีละ
บ่เคยออกในผู้นั่งอยู่นี่เคยถือไป
<laughs> ใกล้ถือก
ถือผู้เดียวทนทนทำไม
โอ
พ่อ้
อืม
อ๋อพ่อพ่อเคยถูกครับหนึ่งสองสามเนี่ย
ได้คักแท้พ่อ
อ่าหนึ่งสองสามเคยถือ
โอ้โห
สูงขึ้นงามอีหลีแต่ว่าเงึดเงึดว่าเขาเล่นสิบเก้าถอยนี่ล่ะมันถอยได้จังไดฉันที่บังไฟขึ้นสูงสูง
เอ้า อืม เอาขึ้นมันคือถอย
ก็นั่นแหล้วขึ้น
บ่แม่นเพิ่นให้ซื้อบนซื้อล่าง
เข้าขี้ฟัง แจ๊กแล้ว
มาบนมาล่าง
สิบเก้าถอยไม่ใช่สิบเก้ากลับหัวนะพ่อนะ <laughs> คนละอย่างเนาะ
บ่
นะนะ
สิบเก้าถอยก็ลดลงแป๊บหนึงอะค่ะ
เป็นไปบ่ได้หรอกสิบเก้าสิเปลี่ยนหัวลงเป็นไปบ่ได้
อืม
อืม
คือเป็นไปได้สิมีสิบแปดหรือสิบเก้าท่านซื้อบนล่างท่าน เลขนะ
อืม
เป็นไปได้
แต่ในความฝันพ่อได้จุดบั้งไฟบ่
หัวได้จุดขึ้นลิบฟ้าเลย
จุดคักเลย
ขึ้น ขึ้นงามเลย บังไฟ
อื ม
บังไฟขึ้นงามกว่า
ว่าเขาซะหรอบ่พ่อเลขที่ปล่อยมา
อย่ามันเลขซุมนี้เขาเด่น
อืม เลขที่มักมารอบแรกเนาะ
อืมอืม
วันนี้ก็มาเพิ่มก็คือสิบเก้าถอยนะพ่อเนาะ
เออสิบเก้าถอยเขาก็พิจารณาญาณเบิ้งผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อผู้ใดบ่อยากซื้อก็แล้วไป
ครับ
อืม
ทางเทียมันนานบ่เล่นแม่นอีหลีบัดนี้ว่า
แม่น
เฮาก็เบิ่งเอา
รอบแรกฝันว่าเขาเอาปลาข้อบ่พ่อมาให้
รอบแรกยายยายผู้เก่านั่นล่ะเราเอาปลาคอใหญ่มาให้
อืม
ตัวหนึ่งแล้วก็ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งปลาดุกใหญ่อีหลีที่กันจำแขนโป่งมันใหญ่แล้ว
อืม อืม
ปลาดุกบ้านเฮาน่ะปลาคอกับปลาคอบ้านเฮาซ้ำ
แขนโป่งเลย
ซ้ำขาแข้งนี่แม่ปลาคอไหม โตบักไงย่างที่ย่างอ้วนหมดอะ ปลาดุกก็อ้วน
อืม
โอ
เราเอาปลาคอ้มาบ้างแล้วแล้วก็เอาปลาดุกขี้ปลาคอนะขี้เครื่องปลาคอ
ครับ
ตัวใหญ่
ค่ะ
อืม
ปลาดุกมันตัวน้อยปลาคอมันตัวใหญ่หลังเปเรียบเสียบปลาคอตัวนั้นใหญ่สุดใหญ่เลย
อืมค่ะ
ปลาคอตัวนั้น
แต่ว่าเพิ่นว่าอย่าลืมมันสองสาม
เออเพิ่นย่างไปย่างไปไกลเสือห้องเขาขึ้นมาอย่าอย่าลืมสองสามเด้อว่าซั่น
โอ้ครับ
เอา
<laughs> นี่แล้วสองสามนี่ค่ะพี่น้อง
แต่เก่าเราบอกเป็นตัวมันถือขนา
อืม
เขาก็บ่อยากเว่านั่น
สองสามก็ตัวเดียวหนึ่งได้หรอพ่อ
ตัวเดียวล่ะ
อืม
ตัวเดียวมั่งกั้งล่ะ
ตัวเดียวต้นโทษเลยเด้
เออ
อืม
ตัว
ตัวเดียวเลยล่ะ
แต่ว่าพ่อจ่อยมักดูเดี๋ยวนี้มักอยู่สามคู่
อืม อืม
สู้เอาเจ็ดสองเจ็ดสาม สองสาม
ครับ
อืม
ซื้ออยู่เลยเหรอสองสามเนาะ
อืม
เพิ่นว่าระวังสองสามคันจะเก้าบอกจังสี่มา
แต่เก่าคันคันบอกที่แนวเพิ่นมาสุดก่อนเนาะสุดก่อนเพิ่นมาบอกงวดแรกๆเลยเราย่างมาย่างมาบ่คือบ่เล่นนี่สุดจ้อยว่าซั่น
อืม อืม
เรียกสิออกอีกแล้วว่าซั่นแล้วว่า สุดนั้น
อืม
ออกอีหยังอีกเงินออกยังบ่ เงินเงินยังว่าได้ได้อยู่ว่าออกอีหยังอีก
อืม
หนึ่งสองสามมันก็ว่าซั่นแล้วว่า
อื
<laughs>
ม
หนึ่งสองสามโอ้ยยังมาเว้าเล่นไร
<laughs> มันออกตัวใดก็มือนั้น
ออกศูนย์นั่น
ศูนย์หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
โอ้
ศูนย์หนึ่งสอง
ออกสิบสอง
หนึ่งสองเนาะเข่าสองตัว
อืม เข้าสองตัว
งวดนี้สิมาอีก
วันนี้ ยันเขาเต็มเต็มอยู่เรื่อยเลขยันสามตัวเต็มเต็มอยู่
อืม
ครับ
หนึ่งสองสามเนี่ย
หนึ่งสองสาม
นะ
เมื่อคืนก็สิบเก้าถอย
เออสิบเก้าถอยสิบ
สิบเก้าถอยก็เหลือสิบแปดแล้วนุว่า
แมนเอาง่ายๆเลย
อืม
แม่นเอาง่ายๆ
คันเขาเสียหายเฮาอีหลีก็ มันคืออยู่
ตกมาในวงเหนียวค่ะเนาะ
เลขสิบแปดนี่คืออยู่ ก็สิว่าจั่งซั้นมันสิขึ้นแต้มหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าพ่อจ่อยกะเบิ่งดวงคือเก่ามีผู้โทรเบิ่งดวงบ่ค่ะ
อืม โอ้ยเบิดมื้อ
เบิดมือ
จนเบิดเบิด
ดูแบบไหนพ่อ
นะดูรายวันดูวันดูหยังดูอายุกับวันใส่กัน
ดู โอ้
อืมพ่อจ่อยเบิ่งดวงคิวศูนย์เบิดเบิ่งสิบอกเบอร์โทรพี่น้องบัดนี้ศูนย์แปดศูนย์สองหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดห้าบ่จ้า
ครับ ครับ
แม่นเนาะอยู่นี่เนาะ
ศูนย์แปดศูนย์สองหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดห้านะครับ
จ้าคือมาย้ำพ่อจ่อยอีกรอบสองเนาะค่ะเนาะหลังจากเขาตองวดกันไป
เติมมันก็บ่หลายดอกเติมสิบแปด
ตืมสิบแปด
ครับ
มือเด็กออกเพิ่นอาจจะมาให้ตัวเดียวโทนๆเนาะ
ครับ
จึงค่อยมาลุ้นมือเด็กออกอีก
ตัวจังค่อยเขาจังค่อยว่าสิบเก้าถอย
สิบเก้าถอย
อืม
สิบเก้าถอยกับสิบแปดส่วนตัว
สิบแปด
เออ
แปดค่ะ
โอ้มี เอฟ ซี คอม
แต่ว่าความฝันนี่ติเนาะความฝันเป็นปริศนา
ผู้ใดมักกัน ปริศนาอีหลี
อืม
หนึ่งแปดจ้า
ไปมา
โอ้คุณศิริน้ญา
โอ ตรงกันสิบแปด
สะ ศิรินญาเนาะ โอเค หนึ่งแปดเหมือนกันครับ
ค่ะ
มีเจ็ดสอง เจ็ดสาม สองสาม นะครับ
แนวทาง
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อจ่อยนะครับ ว่าวันนี้นะฮะได้มาเล่าความฝันก็คือบั้งไฟขึ้นมาป๊อปพ่อจ่อยจุดบั้งไฟขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็มีคนมาบอกพ่อจ่อยว่า สิบเก้า ถอยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับ แนวทางของพ่อจ่อยก็ลองสามารถไปหยิบฉวยลอตเตอรี่ได้นะนะครับเนาะถ้าเกิดชอบแนวทางของพ่อจ่อยครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ